แพลตฟอร์มกลับหัวได้แต่รถยังเกาะไม่หลุด ไม่ใช่โดนยึดน็อตล็อกไว้นะครับ แต่เป็นเพราะความสามารถของไฮเปอร์คาร์ไฟฟ้าคันนี้ครับ บริษัท McMurtry Automotive ในสหราชอาณาจักรพัฒนารถยนต์สุดล้ำที่ชื่อว่า Spéirling ครับ มีระบบพัดลม Downforce on Demand หมุนได้ สองหมื่นสามพัน รอบต่อนาที สร้างแรงกด สองพัน กิโลกรัม มากกว่าน้ำหนัก หนึ่ง ตันถึง สอง เท่า ทำให้พัดลมเหล่านี้ช่วยให้รถยึดเกาะได้แม้จะกลับหัวและรถจอดหยุดนิ่งก็ตาม รถคันนี้เข้าโค้งด้วยความเร็วสูงกว่าแรงโน้มถ่วงถึง สาม เท่า เสียงของมันเหมือนกับเครื่องบินเจ็ต เลยถูกเรียกว่าเครื่องบินขับไล่มากกว่ารถแข่งครับ ผู้พัฒนาบอกว่าในอนาคตเทคโนโลยีนี้อาจนำมาใช้ในรถยนต์ที่ใช้บนท้องถนน ช่วยเพิ่มความปลอดภัย เพิ่มเสถียรภาพและลดระยะเบรก เบื้องต้นผลิตมาเพียง หนึ่งร้อย คันเท่านั้นครับ เริ่มส่งมอบให้ลูกค้าทั่วโลกในปี สองพันยี่สิบหก นี้ ในราคา เก้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน ปอนด์ หรือประมาณ สี่สิบสาม ล้านบาท ยังไม่รวมภาษีและค่าจัดส่งนะครับ